แล้วขวดที่หน้าตาไม่เหมือนกันแบบเนี้ยค่ะ มันแตกต่างกันไหมคะ
จริงๆแล้วค่ะสีของเรานะคะผลิตในประเทศเกาหลีนะคะเราจะดีไซน์ขวดออกมาในแต่ละคอลเลกชันนะคะให้แตกต่างกันนะคะเพื่อป้องกันการเลียนแบบค่ะจะสังเกตเห็นได้ว่าสีของ GellyFit นะคะออกแบบแต่ละคอลเลกชันเนี่ยมีความต่างกันนะคะแต่ว่าจะมีรูปทรงขวดนะคะที่เป็น signature คือเป็นสัญลักษณ์นะคะเหมือนเหมือนกันแต่อาจจะเป็นโบทองโบสีนั้นๆนะคะหรืออาจจะเป็นรูป glitter ก็ได้นะคะการออกแบบให้มีความแตกต่างกันอันนี้นะคะก็คือเป็นลักษณะที่เป็นความคิดสร้างสรรค์ด้วยส่วนหนึ่งนะคะเราก็ป้องกันการเลียนแบบด้วยค่ะจะสังเกตเห็นได้เลยนะคะว่าสี GellyFit เนี่ยไม่มีของเลียนแบบนะคะที่แบบไม่ว่าจะเป็นชื่อที่คล้ายหรือว่าขวดที่เหมือนนะคะเพราะว่าสีของเราอะค่ะไม่ได้ผลิตในประเทศจีนนะคะไม่ได้ผลิตทั้งขวดแล้วก็ทั้งสีค่ะนอกจากนั้นในเกาหลีเนี่ยเรายังผลิตหลากหลายโรงงานนะคะเพื่อเป็นการ protect สูตรนะคะและป้องกันไม่ให้หลุดรอดออกไปเพื่อการเลียนแบบค่ะ